สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผม Tee Pattaya นะฮะ เข้ามาแล้วนะ อย่าลืมกดไลค์นะ กดแชร์นะ กด Subscribe ด้วยนะฮะ วันนี้นะครับ รัก 10 ล้อต้องรอ 10 โมงฮะ แต่วันนี้มา 4 ล้อครับวันนี้ คันนี้นะครับเพิ่งได้มาใหม่นะครับพอดีเสี่ยให้มารีวิวให้นะครับคันนี้นะฮะคันนี้ รุ่นอะไรเนี่ยรุ่นดีว่าตัวนี้นะฮะปี 2014 นะฮะตัวนี้นะฮะตัวนี้ผมขายตามสภาพนะฮะรถคันนี้เปลี่ยนเครื่องมานะฮะก่อนเป็นเครื่องเบนซินใช่ป่ะ แต่ก่อนเป็นเครื่องเบนซินนะฮะตัวนี้เครื่องมาเปลี่ยนแบบเครื่องดีเซลใช่ไหม ตัวนี้เปลี่ยนเป็นเครื่องของอะไรนะ อีซูซุมังกรนะตัวนี้นะฮะเอามาดูสภาพรวมๆก่อน รถคันนี้เพิ่งได้มาขายตามสภาพเลยฮะแต่ body ของเขาก็อาจจะมีฟิล์มนะครับพวกฟิล์มอาจจะหมดอายุนะฮะถ้าเกิดว่าใครเอาไปก็ต้องไปทำใหม่นะฮะก็คือขายตามสภาพอย่างนี้เลยนะฮะสีก็อาจจะมีริ้วรอยบ้างครับคันนี้นะฮะแต่อะไรป่ะคันนี้ได้คัสซีคัสซีสวยดูคัสซีเลย คัสซีสวยนะฮะคันนี้นะคัสซีสวยนะฮะ ยางก็ถือว่าโอเคฮะใช้ได้ครับ พอใช้ได้นะครับคันนี้นะฮะ นี่ ตัวนี้ก็มีพวก ตู้ฮะ ตู้ตัวนี้ครับผมไม่รู้เป็นตู้อะไรเดี๋ยวผมขอเปิดดูก่อน พวกสีก็คือมีอย่างนี้ฮะสีก็คือแบบอาจจะมีริ้วรอยบ้างครับ นี่เดี๋ยวขอเปิดดูตู้หน่อย โอ้ย ใครที่หารถขนของอยู่นะฮะนี่ คันนี้นะครับผมบอกได้เลยนะครับเพิ่งได้เข้ามานะครับ อ๋อ สำหรับคนที่เอาไปใช้งานเก็บของนะครับขนของได้นะครับคันนี้นะฮะ นี่ฮะ กระบะก็ถือว่าโอเคนะฮะอาจจะมีรอยริ้วรอยนิดหน่อยครับเพราะว่ารถตามสภาพเลยใช้งานมาแล้วนะครับ ยางอะไหล่อยู่ครบนะฮะยางอะไหล่อยู่ครบนะฮะ นี่ คันนี้เพิ่งได้มานะฮะ ยังไม่ได้ลงขายนะก็รีวิวให้ทุกคนได้ชมเลยเผื่อใครที่จะเอาไปขนของนะฮะ มาดูฝั่งนี้เลยครับมาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็จะมีตู้มีริ้วรอยนิดหน่อยนะครับ ตามสภาพเลย เดี๋ยวขอดูห้องเครื่องหน่อยได้ไหม หมู เดี๋ยวต้องให้ผู้ช่วยครับเพราะว่ารถคันนี้มันยากสำหรับผม <laughs> มันยากสำหรับผม ขอเชิญผู้ช่วยเลยครับ ขอดูหน่อยขอดูหน่อย ใช้แรงเยอะนะคันนี้นะ ยกหัวเลยครับยกหัวนี่ เดี๋ยวผมช่วยต้องล็อกไหม
ล็อกแล้วครับ
ล็อกแล้วนะ แล้วรบกวนนิดหนึ่งขอสตาร์ทหน่อย สตาร์ทได้ป่ะ ตัวนี้เป็นเครื่อง อีซูซุของมังกรนะฮะตัวนี้นะฮะ เครื่องก็ถือว่าโอเคนะครับลองฟังเสียงเครื่องก่อนนะครับ ก่อนที่ใครที่จะตัดสินใจซื้อรถนะครับก็อยากให้ดูรีวิวก่อนนะครับเบื้องต้นฮะดูรีวิวก่อนแล้วก็มาดูของจริงทีหลังนะครับ ชอบไม่ชอบยังไงค่อยว่ากันครับผมครับ ตัวนี้นะฮะ เครื่องก็ถือว่ายังโอเคฮะยังนิ่งๆอยู่นะครับเห็นไหมครับเครื่องยังนิ่งๆอยู่นะฮะ โอเคครับ คันนี้น้องๆเขาเป็นคนขับมาต้องถามว่ารถสภาพขับมาเป็นไงมั่ง มานี้ก่อน มานี้ก่อน ไอ้คันเนี้ย รีวิวต้องถามคนขับนะฮะต้องถามคนไปซื้อ สัมภาษณ์หน่อยคันนี้ขับเป็นไงบ้าง
ขับดีครับ
พูดดังๆหน่อย
ขับดีครับ
ขับดีนะ
ครับ
พวกระบบเกียร์เป็นไงบ้าง
ระบบเกียร์เข้าง่ายเลยครับ
เข้าง่าย
ครับ
จริงป่ะ
จริงครับ
ไม่เข้ายากนะอย่าหลอกนะ
ไม่หลอกครับ
โอเคก็ถือว่าโอเคฮะ ก็ผมก็เชื่อน้องครับเขาเป็นคนซื้อเขาเป็นคนขับ อย่าคอมเมนต์ด่าเลยนะโดนด่านะโอเคปิดเลย ปิดหัวลงเลย เขาเป็นคนซื่อๆครับเป็นคนใสๆครับแต่ว่าก็ เขาไม่ค่อย เขาโกหกไม่เป็นฮะ What the fuck เพิ่งรถเพิ่งได้มาใช่ป่ะ
ใช่ครับ
วันนี้เลยนะ พอดีได้มาพอดีแวะมาเยี่ยมเต็นท์ก็เลย รีวิวขายเลย ตัวนี้ก็ถือว่ายกหัวนะฮะเหมือนคล้ายๆแบบประเภทแบบ6ล้อ10ล้อนะฮะ ระบบแอร์เป็นไงบ้างอะ เดี๋ยวดูภายในหน่อย แอร์เย็นไหม
แอร์เย็นครับ
แอร์เย็นนะฮะ ตามสภาพเลยนะฮะเบาะเบิกก็ถือว่าโอเคยังใช้ได้นะฮะคอนโซลหน้าก็ถือว่าโอเคดีอยู่นะครับ เนี่ยก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ โอ้เนี่ยนะฮะ เป็นครั้งแรกเหมือนกันครับที่รีวิวรถคันนี้นะฮะ ไมล์อยู่ที่ ไมล์แท้ป่ะ
น่าจะใช่อ่ะ
ไมล์แท้นะไมล์วิ่งอยู่ที่ 80,000 หรือ 800,000
80,000
อ๋อไมล์วิ่งอยู่ที่ 80,000 ถือว่าวิ่งไม่เยอะนะ ระบบเกียร์เห็นผู้จัดการเขาบอกว่าจะใส่ยากสักนิดหนึ่งนะฮะแต่ผมก็ไม่กล้าลองขับนะเพราะว่า ระบบแอร์เย็นนะฮะ ระบบแอร์ถือว่าเย็นนะฮะ เสียงเครื่องก็ถือว่าโอเคนะ ยังโอเคอยู่นะฮะยังใช้ได้อยู่ เดี๋ยวขอทดสอบเกียร์หน่อยดิ อ๋อ เกียร์ปกติไหม
เข้ายากนิดนึง
โอ้ ผมว่าขับไม่เป็นนะฮะผมว่าขับไม่เป็นนะครับก็ เห็นผู้จัดการเขาบอกเข้ายากนิดนึงนะฮะแต่ว่า
เกียร์ถอยจะอยู่ด้านนี้
เดี๋ยวถอยอยู่ด้านนี้เหรอ
ใช่
โอ้ โอเคได้นะ แต่ว่า คือผมไม่ถนัดนะฮะผมไม่ค่อยถนัดนะฮะแต่ว่าก็ เห็นผู้จัดการก็บอกโอเคอยู่ฮะเกียร์จะใส่ยากนิดนึงนะฮะ แต่น้องหมูเมื่อกี้เขาบอกว่า ขับดีฮะขับได้ปกติฮะ แสดงว่าเขาชินกับการขับรถพวกนี้นะฮะ อย่างเราไม่ค่อยชินนะฮะเป็นเรื่องปกตินะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมสรุปราคาให้ ถ้าสภาพแบบนี้นะฮะสภาพแบบนี้ขายตามสภาพไปเลยนะฮะพอดีเสียก็เขาบอกว่าขายตามสภาพไปเลยนะฮะก็เหลือนิดหน่อยก็เอาครับตัวนี้นะฮะถ้าเกิดว่าใครชอบที่กำลังหาอยู่นะฮะเอาไปขนของนะฮะตัวนี้ขายอยู่ที่ 125,000 นะฮะตัวนี้ขายเป็นเงินสดนะฮะเพราะว่าไฟแนนซ์จัดไม่ได้ครับเพราะว่ารถมันเป็นรถของมาเลเซียไหม ใช่ไหมมันเป็นรถของมาเลเซีย แต่ว่าได้ทำการเปลี่ยนเครื่องมาแล้วถังแก๊สนะฮะถังแก๊สตรงนี้นะฮะเห็นไหมครับ ถังแก๊สตรงนี้นะฮะแต่ก่อนเป็นเครื่องของเบนซินนะฮะถังแก๊สตรงนี้ยังไม่ได้เอาออกนะฮะถ้าเกิดว่าใครที่เอาไปก็ถือว่าเอาไปถอดออกได้นะฮะเพราะว่ารถคันนี้เปลี่ยนเครื่องมาแล้วเป็นเครื่องดีเซลนะครับตัวนี้นะฮะโอเคครับผมถ้าเกิดว่าใครชอบนะฮะก็เดี๋ยวเบอร์โทรผมทิ้งไว้ข้างล่างนะฮะถ้าเกิดว่าใครชอบคันนี้รุ่นนี้นะฮะก็ทักทายกันมานะครับโอเค เดี๋ยวเราเจอคันใหม่นะฮะก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ให้อย่าลืมกดไลค์นะฮะกดแชร์นะฮะกด subscribe ผมด้วยนะฮะเดี๋ยวเจอกันคันใหม่ครับสวัสดีครับ